สวัสดีค่ะ ชื่อปอนด์-ภริษา ยาคอปเซ่นนะคะ พี่สาวชาวเน็ตในทวิตเตอร์นั่นเองนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เป็น content creator ในช่อง YouTube ปอนยาคอบเส้นค่ะ เราตั้งแต่เด็กเราก็เป็นคนกล้าแสดงออก แต่คือเป็นคนขี้อายนะ แต่เวลาอยู่ในที่สาธารณะเราไม่อายอะอายเวลามีคนน้อยๆ แต่พอคนเยอะเราไม่อายประหลาดไหมแล้วก็ถามว่ามันมีวี่แววที่จะมาเป็นอะไรแบบนี้ไหมก็มีอยู่ เพราะเราเป็นคนชอบเลียนเสียงตั้งแต่เด็กฟังวิทยุมีเสียงยายแล้วก็แบบทำเสียงยายตามอะไรอย่างเงี้ยมันมีเขาอยู่ ด้วยความเบื่อ ตอนนั้นเป็นแม่บ้านอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เราไม่มีอะไรทำคือเบื่อล้างจานซักผ้าคือทำทุกอย่างหมดแล้วที่บ้านเราไม่มีอะไรทำแล้วอะแล้วที่ประเทศนอร์เวย์มันเงียบเราไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายไม่ได้มีญาติไม่ได้มีเพื่อนฝูงก็เลยแบบ ลองทำคลิปดูซิก็เลยนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำคลิป
ครับแล้ว
คลิปแรกที่ปังคนรู้จักเยอะก็น่าจะเป็นคลิปไทยคำอังกฤษคำตอนที่อยู่นอร์เวย์ยังเป็นห้องใต้หลังคาอยู่เลยเป็นบ้านเก่าบ้านหลังแรกที่ไปอยู่ที่นอร์เวย์
ใช้ด้วยกล้องมือถือถ่าย
มาโนสิคะกล้องหัวคอมค่ะ
อ๋อกล้องหัวคอมไปอีก
ยิ่งกว่ามือถืออีกตอนนั้นมือถือยังถ่ายรูปไม่ได้เลยนะคะเป็นกล้องหัวคอมที่ติดมากับหัวคอมคนก็เลยแบบแจ้ภาพอะทำไมคุณภาพต่ำขนาดนี้ถามจริงใช้เครื่องคิดเลขถ่ายหรือเปล่า
อ้าวเหรอครับ แต่มันมีแรงมาก
คือก็ได้แค่นั้นนะคะในตอนนั้นอะ
ครับ
ประเด็นก็คือใครก็ได้ที่พูดในเรื่องที่ตัวเองอินพูดดีหมดแล้วเราก็แค่เลือกพูดเฉพาะเรื่องที่เราอินไงเราไม่พูดเรื่องที่เราไม่เชื่อเราไม่พูดเรื่องที่เราไม่อินดังนั้นทุกเรื่องที่เราพูดมันก็เลยดูอุ้ยพี่คนนี้พูดเก่งจังซึ่งจริงไม่ใช่เราแค่อินเหมือนกับทุกๆคนถ้าพูดเรื่องที่อินมันพรั่งพรูเราไม่รู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นกิฟต์มันพิเศษกว่าคนอื่นไม่รู้สึกเลย คือมันไม่ใช่ความตั้งใจว่าอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องจิตวิทยาอะไรเลยแม้แต่น้อยอันนี้พูดเลยจากความใจจริงเพียงแต่เวลาเรามองแล้วเราเห็นแบบนั้นเราพูดตามที่เราเห็นเฉยๆแต่คนจะบอกอุ้ยชอบจังเลยพี่ปอน recap มีจิตวิทยาเราก็แบบไม่มี
ไม่ได้คิดเลย
ก็แค่มองแบบนั้นเฉยๆแล้วทุกอย่างที่พูดไปไม่ได้มีงานวิจัยรับรองนะมันจะเรียกว่าเป็นจิตวิทยาไม่ได้มันแค่เป็นความคิดของผู้หญิงคนหนึ่งณตอนนั้นซึ่งตอนนี้กลับไปดูก็ไม่รู้สึกอย่างนั้นนะ มีหลายคนด้วยอะที่ inbox มาแล้วก็แบบว่าขอบคุณมีอยู่คนนึงล่าสุดเลยแบบหนูเป็นซึมเศร้าค่ะหนูดูหลายๆคลิปของพี่แล้วทำให้หนูรู้สึกดีขึ้นคือเยอะมากเอาจริงๆคือเยอะแต่ว่าคือเขาค่อยๆมานะเราให้เรานึกตอนนี้นึกไม่ออกแต่มันเป็นส่วนประกอบของหลายๆคลิปรวมๆกันมันเป็นเพราะว่าเราพูดความจริงไงพอเราพูดความจริงแล้วมันก็มันทัชอะมันแบบ ว่ะจริงอะฟังแล้วสึบขอใช้ว่าสึบพอฟังแล้วสึบอุ้ยตายแล้ว มันจะมี feel อย่างเงี้ย เอาจริงๆคือเราไม่รู้ว่าเขามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนยกเว้นถ้าคนในครอบครัวของเขาหรือตัวของเขาเองได้เผชิญสิ่งนั้นเขาถึงจะมีความเข้าใจตัวเจ๊เองเคยเป็น panic attack ไม่รู้จะอธิบายคนอื่นยังไงว่ามันเป็นยังไงอะต้องโดนเองอะคือโรคทางจิตเวชเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามียุงเป็นพาหะ <laughs> เข้าใจปะ คือมันจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้แต่เราไปบอกไม่ได้เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวก็เกิดเอายุงไปปล่อยเดี๋ยวก็เป็นไม่ใช่ดังนั้นถามว่าความเข้าใจก็คงมีแหละถ้ามีคนรอบข้างเป็นแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เข้าใจ คือเอาจริงๆเริ่มต้นเนี่ยมีคนมาแนะนำให้ทำบอกทำสิตอนนี้ที่อเมริกาทำกันเยอะมาก เราก็เลยลองทำขำๆเพราะมันง่ายทำง่ายมากเลยตัดต่อเสียงเนี่ยเคยทำมานานแล้วเราก็เลยลองตัดต่อแล้วก็ลงดู เอาจริงๆเฉพาะพอดแคสต์เองอ่ะเราก็เป็นคนแรกๆเหมือนกันในเมืองไทยเราพูดได้เลยว่าตอนนั้นยังไม่มีใครคิดทำเลยไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กใหญ่ที่เขาทำกันอยู่ตอนเนี้ยตอนเราเริ่มมันยังไม่มีใครเริ่มเลยเพื่อนอ่ะชอบมาแนะนำแบบลองทำอันนี้ดูสิเพื่อนเขาเสพของต่างชาติไงเราก็เลยลองทำดูอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นมันไม่มีมากกว่านั้นก็แค่อยากลองของใหม่ แน่นอนเพราะว่าตัว Google เองเนี่ยให้ความสำคัญคอนเทนต์เสียงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วในอเมริกาเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอเมริกาเมื่อ5ปีที่แล้วจะเกิดขึ้นในเมืองไทยคือเราช้ากว่าเขาประมาณ5ปีแล้วตอนนี้พอดแคสต์อเมริกาคือแบบความนิยมพุ่งสูงมากแล้วก็เริ่มมีสปอนเซอร์ลงตอนนี้แรกๆจะยังสร้างเงินไม่ได้นะคะพอดแคสต์แต่ว่า พอความนิยมเพิ่มขึ้นคนฟังมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มจะมียอดเงินลงมาพอมียอดเงินปุ๊บก็ไปกระตุ้นให้คนอยากทำเพิ่มเป็นวงจรไปเป็นที่นิยมแน่สำหรับพอดแคสต์ คือเราไม่เคยตั้งใจทำแบบจะต้องมีทุกๆวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราไม่เคยคิดแบบนั้นมันก็เลยไม่มีความรู้สึกว่าคิดไม่ออกอะทางตันเราทำมันเป็นเพื่อความสนุกมาโดยตลอดจนกระทั่งมาเมื่อกลางปีที่แล้วที่เราเริ่มทำมันเป็นธุรกิจถามว่ามีตันบ้างไหมก็อาจจะมีแต่ความโชคดีคือมีทีมมีคนช่วยคิดพอเราตันเขาไม่ตันอะพอเขาตันเราไม่ตันอะมันก็เหมือนช่วยเสริมกันอะไรเงี้ยแต่ปอนมั่นใจว่าทุกๆคนที่ทำต้องมีตันมันต้องมีถ้าคุณไม่ได้ไปพักผ่อนเลยนะปอนว่าสเปซอะที่ว่างเนี่ยมันเป็นที่ให้เราได้พักผ่อนแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์แต่ถ้าเราทำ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 มันไม่มีสเปซให้เราได้คิดให้เราได้ขยับตัวมันก็ตัน ความจริงความจริงเท่านั้นเราต้องพูดถึงความจริงไม่ว่าจะเป็นการแสดงเลียนแบบ impersonate คนนั้นคนนี้ก็เขาพูดอย่างนั้นจริงๆอ่ะเขาทำแบบนั้นจริงๆเขาส่งฟีลแบบนั้นมาจริงๆหรือว่าสิ่งที่พูดอย่างในรายการเจาะใจอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆอ่ะความรู้สึกนั้นอ่ะเรามาเล่าให้ฟังจริงๆอ่ะคือทุกอย่างมันต้องจริงหมดอ่ะนั่นอ่ะคือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ความจริงเป็นแรงบันดาลใจอ่ะคอนเทนต์ไม่ impact อยากให้คำแนะนำคนที่จะมาทำคอนเทนต์นะคะ ให้สนุกกับมันแค่นั้นเลยทำอะไรก็ต้องสนุกเหมือนที่มาเรียคอนโดได้พูดเอาไว้มาเรียคอนโดใน Netflix ที่บอก Tidying Up กับมาเรียคอนโดเขาพูดเอาไว้ว่าทำอะไรก็ต้อง spark joy ทำอะไรแล้วมันต้องให้แบบปลิ้งแห่งความสุขถ้าอะไรไม่ให้ความสุขก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเอง YouTube ก็เช่นกันทำแล้วมีปลิ้งแห่งความสุขทำเลย คือพอพูด movement แล้วมันเหมือนเป็นกิจกรรมของคนที่เป็นกลุ่มอะนะเราไปด้วยกันทำด้วยกันแต่จริงๆสำหรับแจ้แล้ว movement มันเป็นกิจกรรมเดี่ยวคือถ้าคนหนึ่งคนไม่ move 10 คนก็ไม่ move คือเราอยากจะ move เรื่องอะไรอย่างตัวแจ้เองเนี่ยแจ้มี movement กับตัวเองในเรื่องของ self enriching คือการทำตัวเองให้ดีที่สุดในแบบของตัวเอง เราก็พยายามทำของเราอยู่คนเดียวแต่บังเอิญว่ามีกล้องด้วยก็เหมือนอ้าวใครอยากตามมาก็มาดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้น movement เนี่ยมันน่าจะเป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นจากตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ปีนี้ของแจ้แจ้จำกัดไว้ว่าเป็นเรื่องของ self enriching